ถึงเวลาแห่งการทวงคืนนะครับ หลังควีนอลิซาเบธสิ้นพระชนม์คนอินเดียและก็แอฟริกา เริ่มออกมาเรียกร้องให้คืนเพชรที่โดนอังกฤษขโมยไปสมัยยุคล่าอาณานิคม โดยให้คืนเพชรโคอินัวหนึ่งในเพชรเม็ดใหญ่ที่สุดในโลก ที่ค้นพบในประเทศอินเดีย ซึ่งเคยเป็นของราชวงศ์อินเดียมาหลายราชวงศ์แต่ถูกยึดแล้วเอาไปใส่บนมงกุฎของราชวงศ์อังกฤษ ส่วนคนแอฟริกาก็เรียกร้องให้คืนเพชรคอรินันที่อยู่บนคทาของควีนล่าสุดนะครับก็ได้เกิดกระแสที่ชาวอินเดียและก็ชาวแอฟริกาใต้บางส่วนออกมาทวงคืนเพชรจากราชวงศ์อังกฤษขึ้นมา โดยชาวอินเดียนั้นได้ทวงคืนเพชรโคอินัว เพชรขนาด 105.6 กะรัตน้ำหนักนะครับ 21.6 กรัม ซึ่งถูกค้นพบในประเทศอินเดีย และในอดีตก็เคยเป็นของราชวงศ์อินเดีย ก่อนที่จะตกไปเป็นของราชวงศ์อังกฤษในช่วงปี 1850 กลายเป็นหนึ่งในคอลเลกชันอัญมณีของควีนวิกตอเรีย จากนั้นเพชรโคอินัวก็ถูกส่งต่อในราชวงศ์และได้ถูกนำมาประดับมงกุฎราชินี ซึ่งปัจจุบันก็ถูกเก็บรักษาอยู่ที่หอคอยแห่งลอนดอน โดยมีการระบุว่าก่อนหน้านี้ในปีคริสตศักราช 1997 ชาวอินเดียเคยออกมาทวงคืนเพชรโคอินัวแล้ว โดยระบุว่าถูกริบไปแบบผิดกฎหมาย ตอนที่ควีนอลิซาเบธที่ 2 ได้เสด็จไปเยือนอินเดียในปีคริสตศักราช 1997 ซึ่งต่อมาปีคริสตศักราช 2013 ตอนที่นายกอังกฤษดาวิดคาเมรอนนะครับ เยือนอินเดีย เจ้าตัวก็ได้บอกว่าไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องคืนเพชรให้กับอินเดีย ส่วนชาวแอฟริกาใต้นั้นก็ได้ออกมาทวงคืนเพชรคอรินัน เพชรน้ำหนักนะครับ 530.4 กะรัตหนัก 106.1 กรัม ที่ถูกค้นพบในเหมืองแอฟริกาใต้เมื่อปีคริสตศักราช 1905 จากนั้นเพชรก็ได้ถูกรัฐบาลของอาณานิคมทรานสวาลซื้อและก็นำขึ้นทูลเกล้าถวายแก่สมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ปัจจุบันเพชรคลินันถูกนำมาติดไว้ที่คทากางเขน เป็นคทาประจำพระมหากษัตริย์อังกฤษ ปัจจุบันก็ถูกเก็บอยู่ในหอคอยลอนดอนเช่นกัน